สวัสดีครับ อาจารย์ มื้อนี้ก็สิพามาอาบน้ำนกเนาะครับเนาะ เหลือแต่เฮ็ดสีแท้นะครับเนาะ อันนี้ก็พ่นน้ำครับ พ่นน้ำลองๆ เบิ่งซื่อดอก ว่าจะออกมาเป็นสีใดเนาะครับเนาะ เป็นนกตำราครับ นกตัวนี้ สร้อยรอบคอครับผม สร้อยรอบคอ สร้อยรอบคอเด้อพี่น้อง เดี๋ยวอากาศน้ำตากแดดครับผม ตาเขาแดงจึ่งครึ่งเลย <laughs> สร้อยรอบคอครับ ประตูนะครับ สมมุติเนาะ นี่คือสมมุติเฮาพ่นสีจะออกมาเป็นสีนี้เนาะครับ เฮาสมมุติไว้ เฮาเอาน้ำพ่นๆ นี่ นี่ละ สี เฮาพ่นสีจริงก็สิออกมาคล้ายๆ สีจั่งซี้นะครับเนาะ ครับ ก็เก็บความ เก็บละเอียด เก็บงานแล้วนะครับเนาะ เก็บงานครับ ปีกเปิดบ่ได้แล้วครับ แต่ใบหน้าบ่แน่ครับผม ใบหน้าสิเฮ็ดปีกยกได้ นกออกทั้งปีก ฝาเปิดได้ทั้งสองทางนะครับเนาะ <laughs> สร้อยรอบคอพี่น้อง นกตำรา <laughs> นกตำรา ครับ เทิงๆ ก็ลายไม้สวยครับผม ลายไม้ เป็นไม้ท่อนเดียวเด้อครับพี่น้อง เป็นไม้ท่อนเดียวเลย เจาะออกครับผม ครับ ทางในก็บ่ทันได้เก็บดีปานใดเนาะครับเนาะ นี่ทางในเป็นจั่งซี้ครับผม ปูพรมปูหยังให้เรียบร้อยครับ กว้างอยู่ครับผม บ่อึดอัดดอกเนาะ นกเฮาก็ได้ครับ ตรงขอบประตูนี่ก็ได้แกะให้พร้อมครับพี่น้อง แกะขอบปีกนี่ก็ได้แกะครับ แกะแล้ววันนี้ โอ้ ก็ลองเอาหวายมาใส่ลองเบิ่ง ถ้าเอาหวายมาใส่ในร่อง ก็เป็น <coughs> ดูดีไปอีกแบบเนาะครับเนาะ ก็เป็นลายตัดแดง แดงขาวสิก็เป็นเด่นขึ้นมาครับผม นี่แหละ หม่องประตูเขาก็เลยแกะขอบให้ครับ หัวแตกแหน่จักหน่อยนะครับ นกองบากตัวนี้ เพราะว่าเป็นไม้แมงซื่อหัวครับ แล้วไม้ใบต่อไปนี่ หัวสิเป็นหัวท่อนเดียวครับผม หัวนี่สิเอาไม้ยูง <laughs> หาไม้ยูงงามๆครับ แต่หัวมันนะครับผม ลายงามๆ ครับ ก็สิรอเฮ็ดสีแหละครับผม เอาพร้อมกันกับหมู่พุ้นละ มาอัปเดตให้เบิ่งครับว่าเก็บงานเรียบร้อยแล้ว ครับ โอเคนะครับ ฝากติดตามนำเด้อครับผม